ดำควนโดน
ค่ะ
โดนแล้ว
อืม
เขาบอกว่าดำควนโดนเนี่ยฉายาเขานะเขาบอกว่าเป็นโจรที่วิ่งเร็วมาก
ครับ
หลายครั้งเนี่ยถูกตำรวจไล่จับวิ่งหนีได้ แต่ว่าครั้งนี้หนีไม่ออกเป็นเพราะอะไรถูกจับเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบนะฮะไปกันเยอะเลยนะเข้าวางแผนเพื่อจะปิดล้อมจับกลุ่มนายวรกรทองคำหรือฉายาดำควนโดน <laughs> อายุ 29 ปีนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์หนีคดีมาหลายปี หลังจากที่ตำรวจเนี่ยแกะรอยสืบทราบนะว่าดำควนโดนเนี่ยทำงานอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเขาวางแผนก่อนเดี๋ยวดำควนโดนจะวิ่งหนีอีกว่าอย่างนั้น โดยการจับกุมครั้งนี้มีการวางกำลังปิดล้อมเอาไว้ทุกทิศทุกทางเลยมีการกระจายกำลังอยู่ห่างจากบ้านเป้าหมายเป็น100 เมตรเพราะเชื่อว่าดำควนโดนคนนี้นะครับเนี่ยมีฉายาโจรวิ่งเร็วหรือเร็วมากนะครับก่อนหน้านี้มีการไล่จับแต่วิ่งไม่ทันสักทีนะครับก่อนหน้านี้นะตำรวจเคยไปจับกุมซึ่งหน้ามาหลายครั้งแต่พลาดทุกครั้งเพราะว่าดำควนโดนเนี่ยวิ่งเร็วมาก
อืม
ยังกับเป็นนักกีฬาวิ่งเร็วว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยหนีได้ทุกครั้งจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเคยใช้วิธีติดต่อให้ไปขึ้นต้นมะพร้าวกะว่าจะจับตอนอยู่ยอดมะพร้าวเนี่ยนะฮะดวงดีฮะฝนตกเนี่ยขึ้นไม่ได้ดำก็เลยไม่ไป
ครับ
<laughs> นี่นะครับเขาเรียกว่าเนี่ยหลุดมาตลอดมาอย่างนั้นครั้งนี้นะครับเมื่อตำรวจเนี่ยรู้พิกัดชัดเจนเขาก็เลยเนี่ยวางแผนจัดกำลังออกเป็น2ชุดชุดแรกเข้าไปจับในไซต์งานนะครับชุดที่2เนี่ยวางกำลังอยู่รอบนอกนะครับเพราะเชื่อว่าดำควนโดนคนที่ว่านี้มันวิ่งหนีแน่ว่าอย่างนั้นและก็เป็นไปตามคาดฮะเพราะว่าดำควนโดนถูกจับปั๊บเนี่ยวิ่งหนีแต่นะครับวิ่งจากรอบไหนออกมาได้มาเสร็จตำรวจรอบนอกที่เขาวางกำลังดักจับอยู่
อ๋อ อืม สองชั้น
นี่2ชั้นเลย
อา
นี่จับไว้ได้เลยเนี่ยฮะสำหรับนายวรากรหรือดำควนโดนเนี่ยนะครับเคยมีอาชีพรับซื้อของเก่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสตูลถูกออกหมายจับเมื่อวันที่ 7 ตุลาปี 64 ข้อหานี่ลักทรัพย์และก็หนีมาตลอดเลยหนีด้วยการวิ่งนี่แหละนะฮะตำรวจวิ่งไม่ได้นะฮะวิ่งไล่จับไม่ทันจากการสอบสวนเนี่ยดำควนโดนอ้างว่าวันหนึ่งนะฮะเหตุการณ์ตอนกันนู้นเนี่ยนะครับที่นำมาสู่เป็นนักวิ่งของโจรที่ว่าเนี่ยขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตะเวนรับซื้อของเก่าผ่านหน้าโกดังบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอควนโดนคนเฝ้าโกดังเรียกให้ไปเก็บเศษเหล็ก ที่เขาเก็บรวบรวมไว้หน้าโกดังเขาก็เลยเนี่ยขับรถเนี่ยไปรับนะฮะกำลังจะขับออกไปขายแต่ว่าถูกเจ้าของตัวจริงเนี่ยมาตามเอาเศษเหล็กคืนตอนนั้นกลัวจะถูกจับก็เลยวิ่งหนีหนีตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยนะปี 64 เนี่ยหนีคดีมาเรื่อยมาเลยนะครับโดยขณะนี้บอกว่ามาทำงานอยู่ที่ในพื้นที่ของสงขลามารู้ตัวคือรู้ตัวตลอดว่ามีคดีสักวันหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกตำรวจตามจับนะครับแต่เขามั่นใจว่าเขาจะวิ่งหนีได้ทันเพราะว่าที่ผ่านมาวิ่งหนีด้วย2ขามาตลอดเลยเนี่ยนะฮะสุดท้ายพลาดฮะคือตำรวจที่วางแผนไว้2ชั้นชั้นแรกเข้าไปในไซต์งานชั้นที่2เนี่ยวางไว้รอบนอกสุดท้ายนะครับดำควนโดนก็โดนจับจริงๆครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปที่สภ.ควนโดน
ใช่ครับจังหวัดสตูลฮะ
จังหวัดสตูล เออ